เจอแต่แบบเนี้ย
เดี๋ยวเอาแปะเป็นผู้อาวุโสในวงการกูนำร่องก่อน พอนำร่องแล้วมึงจะตามได้สบาย มันท้องเสียเปล่าวันนี้
ไม่เสียกูกินโรมิติ้วมาแล้ว
มาใกล้ๆหน่อยครับมาใกล้ๆแปะนี่
ทำไม
มาหน้า
ไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
เป็นยังไงล่ะไม่ขยะแขยงใช่ไหมล่ะ
มันกลัวหนังมันติดนะสิ
ตบ
รุ่นเนี้ยถ้าเป็นฉันเนี่ยฉันนั่งจุดธูปไหว้พ่อแก่แล้วเนี่ย
มึงมาเล่นมาเลยอีดอกทองนี่
จะล้อเล่น
พ่อรูปหล่อ
จะล้อเล่น
พ่อรูปหล่อ
รุ่นกูด่าไม่หยาบหรอก
จะล้อเล่น
กูว่ามึงทองกำลังราคาอยู่เดียว
อ๋อจะล้อเล่นแหมทำเป็นน้อยใจไปได้ บ้า เกิดเนี่ย
จริงๆ
มันเขินเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น เอาทำไมไปถีบมันทำไมอ่ะ
โดนอะไรวะเหี่ยวเหี่ยว
มะเขือเผาเปล่า
อีนี่มันยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
คุยไปเลย
ไอ้ของที่เหี่ยวนะเวลามันเปล่งขึ้นมานะโอ้โห
อนาฮอนด้า
ไอ้คนจ้า
หรือไส้เดือน
อย่าไปคอยตามซะแล้วอย่าไปคอยตามบอกเลยอะไรคอยตามกูไหม
แต่ถ้าเผื่อท่านสุภาพบุรุษท่านไหนนะครับที่รู้ว่าไม่ได้ทะลึ่งนะครับอวัยวะเพศเล็กนะครับแนะนำ เยี่ยวใส่ศาลพระภูมิเลย ใหญ่
มึงก็เล่นแต่ของอย่างนี้เรื่อย เล่นสารพระภูมิเลยตอนนี้ ไอ้เหี้ยเขาปากเที่ยว
เฮ้ยจีบมันยังล่ะ
เขาปาก
พระเอกโอสิบที่ยังไม่ได้ออกนะอ๋อ
โอ้โหตายหาเลยไม่ใช่โอติทิศเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
พระเอกมหาราช
มหาราชแล้วมหาราช
ทำไมไม่เล่นยุทธยามาเล่นสะพานสูงเลย มา
ทำไม
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
เรื่องของเธอของเธอกองไว้ตรงนั้นแหละ
โอ้ยน่ารักจังเลย
โอ้ยไม่ใช่คนเดียวที่พูดค่ะเขาพูดกันหลายคน
คุณผู้หญิงครับ
ว่าไงคะ
ผมระเบิดถังขี้คุณได้ไหมครับ
ฮะทำไมคุณบ้าหรือเปล่ามาพูดจาอย่างนี้ที่ตบปากฉีก
แม่ตบเลยเดี๋ยวกูตูดได้ริมฝีปาก
นี่มึงนี่ต่อปากต่อคำนะ
แต่ผู้หญิงอย่างเธอใส่ฟันเหล็กผมไม่กล้าครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ผมกลัวถลอก
คุณลองก่อนแล้วคุณจะติดใจ
จริงป่ะครับ
จริงค่ะ
สวยจังเลย
จริงหรือเปล่า
พูดเล่น กินอะไรเราเธอถึงได้งามแสนงาม
กินน้ำเข้าไป
กินอะไรเราเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินกล้วยเข้าไป
กินอะไรเราเธอถึงได้เป็นกระเทย
ไปถามพ่อมึงไง
อ่ะ
ไปถามพ่อมึงดู
พ่อผมตายไปแล้วครับ
เอาเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ
กินอะไรเราเธอถึงได้สิวขึ้นเต็ม
ไปถามแม่มึงสิ
กินอะไรเราเธอถึงได้สวยแสนสวย
กินบวยเข้าไป
กินอะไรเราเธอถึงได้ดีแสนดี
แดกขี้เข้าไป มึงนี่ให้กูเคิร์มตลอดเลย
ไม่ใช่เคตาลูป
ฉันไม่เอาแล้วหญิง ไม่ถูกใจเลยไปเข้าองค์หญิง
ไปเราไป
ว่ายังไง
ไม่ชอบเลย
อยู่ไปนานๆก็ถูกใจกันไปเองแหละ
ไม่ชอบเลยเพคะพระองค์ท่าน
เอาแบบนี้ ในเมื่อ เราทั้งสองคนเธอก็ยินยอมที่จะเป็นมเหสีของฉัน ข้าพเจ้าขวัญใจจะพาไพวันเข้าไปอยู่ในเมืองไปแต่งงาน
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
เอา
ทำไมอ่ะเอามา
นี่คนหรือเปรตเนี่ย
อามาตย์อามาตย์
กูไปละหมาดแล้วเนี่ย
ตายนึกว่าเปรต
มีอะไรเหรอ
อย่าว่าหม่อมฉันยุ่งเรื่องพระองค์เลยไม่ใช่ไหม ถ้าพระองค์ชอบผู้หญิงชื่อว่าไพวันหม่อมฉันก็ยินยอม แต่ว่าไพวันเป็นหญิงสาวชาวป่า อาจจะไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีชาววัง เอาอย่างนี้ไหมพระเจ้าค่ะ ให้ไพวัน ไปที่บ้านของฉันหม่อมจะให้น้องสาวเป็นคนสอนขนบธรรมเนียมประเพณีชาววังให้ แล้วค่อยนำทูลถวายพระองค์ในวัง
คำพูดของเจ้าก็มีเหตุผลดีถ้าเกิดเข้าไปตอนนี้ไม่รู้ประเพณีอาจจะมีปัญหาก็ได้
ถูกต้องพระเจ้าค่ะ
ใช่
ถ้าฉะนั้นไปอยู่ที่บ้านของอมาตย์มิตรให้เขาสอนพิธีการเข้าในเมือง
เอายังไง
ขนบธรรมเนียมของชาววังแล้วก็อีก7 วันข้าจะนำบอช่อฟ้ามารับไพวันไปแต่งงาน
รับด้วยเกล้าพระเจ้า
ดีเลยพี่ค่ะ
เต็งรีบมานะ
ยังไงเราก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะท่าน
ไม่เป็นไร ทางนั้นคือบ้านของฉันเชิญ
ใช่น้องหญิงเสด็จไหมคะ
มึงไม่ไปได้ไหม
กูจะไปทำไม
อีเหี้ย น้องสาวฉันที่มาไหมกำลังจะตกกระป๋องเพราะอีไพวันเพราะฉะนั้น ต้องหาทางกำจัดมันจะทำยังไง ตามมาดิ